ตื่นตั้งแต่ตี
วันใหม่
5กว่ามีเรียน7 โมง
หน้าที่ไปส่ง
ภาคอย่างนี้มันจะทันได้ยังไงเรา
เอา ทีละทีเออถึงแล้วถึงแล้ว
สตาร์ทรถสักทีนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วว่าหลงทางด้วยมึง
ข้าก็รออ๋อไปจะ
อ๋อไปหาที่ใดผม
สระผมอ่ะเขาไม่รับมึงกูพากมั้ง
ริวใครเนี่ย
อันนี้ก็เจ้าบอกรถ
เจ้าก็กินแบบไม่ใส่กล้วยไม่อร่อยเลยไม่ใส่กล้วยอ่ะ
นี่มึงจะให้กูพากไหมเนี่ยคลิปกูเนี่ย วันนี้วันเช้าวันใหม่
ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่ามีเรียน7 โมง
เออกูรับหน้าที่ไปส่ง
ภาคอย่างนี้มันจะทันได้ยังไงเรา
เอาขับรถพาไปเรียนทีละทีเออถึงแล้วถึงแล้ว
สตาร์ทรถสักทีนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วว่าหลงทางด้วยมึง
ข้าก็รอเจ้ายังไงเนี่ยข้าต้องมานั่งรอกินกาแฟรอบนรถอ่ะมารับละเร็วมาก
สอนดีมาก
เออข้าก็มารับอ่ะวนมา
เออ ข้าก็ปวดหลังมาหลายวันแล้วไงนึกออกปะ
เสร็จปุ๊บขึ้นรถไปไหนต้องขับรถไปไหนอ๋อไปจะ
ไปไหน อ๋อไปหาที่ใดผม
สระผมอ่ะเขาไม่รับเขาไม่รับ
เออไม่ได้บุ๊กไว้
แล้วยังไงอีกอ่ะให้กูไปไหน
ข้าก็เลยคิดว่าเออไปกินน้ำปั่นกันละกันข้าก็แบบเลือกไม่ได้มันแบบหลายอย่างมากสรุปสุดท้ายข้าก็เอาอันนี้
นี่มึงกูพากมั้ง
ริวใครเนี่ย
อันนี้ก็เจ้าบอกรถ
ไม่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้วไปกินข้าว
นั่นนี่ไงพี่ไอวี่สปาเกตตี้ก็กิน
เอ อ เออกินแป้งเยอะมากวันนี้ค่ะหน่อยมาก
พระเจ้าอยากถ่ายรูปตรงนี้ ไม่รู้ทำ
ถ่ายรูปกับดอกไม้เมืองไทยไม่มี
อ่ะวาร์ปมายูนิเวอร์แซลงง
ก็อยู่ๆก็เปลี่ยนชุดอ่ะ
แล้วเจ้าก็อ่ะนี่ไงเจ้าก็ไปเล่นตัง
เจ้ากางเกงตัวนี้คือข้าใส่แล้วข้าร้อนมากข้าเหงื่อแตกมันทำให้ข้าร้อน
เจ้าแล้วเจ้าก็ไงเวทไทม์
โทรให้ลูกเออโทรให้ลูกแบบเลือกของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเจ้ารู้สึกผิดไงที่เจ้ามาแล้วเจ้าก็กลับมาที่นี่อีกแล
แล้วข้าก็มาจบที่เอ้ราวอนซื้อน้ำปั่นอีกแล้วเจ้าก็กินแบบไม่ใส่กล้วยไม่อร่อยเลยไม่ใส่กล้วยอ่ะ
ว นี่มึงจะให้กูพากไหมเนี่ยคลิปกูเนี่ย
ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่ามีเรียน7 โมงภาคอย่างนี้มันจะทันได้ยังไงเรา
หน้าที่ไปส่ง เอา ทีละทีเออถึงแล้วถึงแล้ว
สตาร์ทรถสักทีนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วว่าหลงทางด้วยมึง
ข้าก็รอเจ้ายังไงเนี่ยข้าต้องมานั่งรอกินกาแฟรอบนรถอ่ะมารับละเร็วมาก
สอนดีมาก
อ๋อไปจะ
อ๋อไปหาที่ใดผม
สระผมอ่ะเขาไม่รับเขาไม่รับให้กูไปไหน
เออไม่ได้บุ๊กไว้ ข้าก็เลยคิดว่าเออไปกินน้ำปั่นกันละกันข้าก็แบบเลือกไม่ได้มันแบบหลายอย่างมากสรุปสุดท้ายข้าก็เอาอันนี้
นี่มึงกูพากมั้ง
ริวใครเนี่ย
อันนี้ก็เจ้าบอกรถ ไม่รู้ทำ
ถ่ายรูปกับดอกไม้เมืองไทยไม่มี
นี่ไงเจ้าก็ไปเล่นตั้ง
นะกางเกงตัวนี้คือข้าใส่แล้วข้าร้อนมากข้าเหงื่อแตกมันทำให้ข้าร้อนโทรให้ลูกเออโทรให้ลูกแบบเลือกของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำ เพราะว่าเจ้ารู้สึกผิดไงที่เจ้ามา
น้ำปั่นอีกแล้วเจ้าก็กินแบบไม่ใส่กล้วยไม่อร่อยหรือไม่ใส่กล้วยอ่ะ
นี่มึงจะให้กูพากไหมเนี่ยคลิปกูเนี่ย